พูดคุยกับคุณชาญชัยพัฒนธรรมสิทธิ์ค่ะจากบล.กรุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแนนครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราดูคุยกัน2เรื่องหลักๆนะวันนี้ดู TFEX กันก่อนละกันเป็นยังไงบ้าง หุ้นเช้านี้ rebound มา
ครับผมก็สำหรับตัว TFEX นะครับตัว S50H25 ของเรานะครับ จริงๆภาพสัญญาเนี่ยมันดีขึ้นนะครับตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ก่อนนะครับ
อืม
อันนี้ก็ถ้าจำกันได้นะครับ ที่ผมบอกไว้สัปดาห์ที่แล้ว คือผมมองว่าการลงอ่ะมันตอนแรกอ่ะมันเหมือนมันเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ แต่ว่าต้องระวังการ rebound นะครับตอนนี้มันก็
อืม
rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ สัญญาณหลักนะครับ อันนี้ผมดูจากตัว MACD นะครับ อันนี้เห็นชาร์ตที่ผมแชร์ใช่ไหมครับ
เห็นค่ะ
โอเคครับก็คือตัว MACD ในชาร์ตรายวันเนี่ยมัน เริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าถ้าเรามาตีเส้น trend line นะครับก็ยังอยู่ใต้เส้น
อือ
trend line ตรงนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยมองว่าเนี่ยเบื้องต้นสั้นๆ
ค่ะ
ก็คือการ ตัว S50H25 นะครับ น่าจะเป็นการ rebound ขึ้นไปทดสอบที่ เส้น trend line ตรงนี้เป็นหลักนะครับ
อือฮึอย่างนั้นกลยุทธ์ต้องทำยังไงคะณขณะนี้
ก็ ครับสำหรับตัวกลยุทธ์นะครับ อันนี้ผมให้ดูในชาร์ตที่ย่อยมากขึ้นนะครับ ก็คือชาร์ตราย 60 นาทีนะครับ
ค่ะ
ตัวกลยุทธ์นะครับ ให้เราเลือก อันนี้ผมเลือกดูที่เส้นค่าเฉลี่ย 50 นะครับ ในชาร์ตราย 60 นาที เพราะว่าจะเห็นว่าถ้าเราซูมออกไปเนี่ย ตัวเส้นค่าเฉลี่ย 50 นะครับ เป็นเส้นแนวต้านที่เรียกว่าค่อนข้างดีมากสำหรับตัว S50 H25 นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ขึ้นไปเนี่ย 4-5 รอบ 3-4 รอบนะครับ ก็ติดตรงนี้มาตลอดนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาจะยืนเหนือตรงเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
50 ได้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้น ก็เน้นเป็นการเก็งกำไร long ไปก่อนนะครับ ก็คือถ้ายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 ได้ต่อเนื่องนะครับ ก็เน้น trading long ขึ้นไป แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าเกิดว่าเขาย้อนกลับมาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 50 นะครับ หรือว่าถ้าให้เป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยก็คือบริเวณ สัก 735 อะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะลุ้นกันตรงเส้นเฉลี่ย50นะคะในตอนนี้นะ
ใช่ครับ
โอเคใครที่สัปดาห์ที่แล้วติดตามก็แม่นามีถามไปแล้วว่าในช่วงนั้นมันลงขนาดนี้เราจะต้อง follow short ไหมก็บอกว่าแล้วก็ตรงนะมันเริ่มเห็น rebound แล้วมัน rebound ต่อเนื่องมาณปัจจุบันนี้กับส่วนของกับ TFEX นะคะ คราวนี้ตัวหนึ่งโอ้แนนว้าวมากแนนลุ้นมาต้นปีอะว่าเดี๋ยวมันต้องผ่าน 3,000 เร็วๆนี้แน่เลยคือทองคำอะเฮ้ยทองคำมันผ่าน 3,000 เร็วมากนี่มันเพิ่งเดือนมีนาคม
<laughs> ตัวทองคำ ครับผมอันนี้แอบเขินๆนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมาตอนที่ผมมาเนี่ยบอกว่ามันอาจจะลงนะครับ เพราะว่าคิดว่าไม่ผ่านในตรง
ค่ะ
2950 อะไรประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยมันเป็นเรื่องน่าแปลกใจมันเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะเข้าใจได้เพราะว่าแนนก็ยังแบบอยู่ๆมันผ่าน 3,000 เฉยเลย
ครับผมก็ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับ คือตัวราคาทองคำเนี่ยผ่านเรียกว่าเช้านี้คือผ่าน 3,000 เหรียญขึ้นมา อย่างต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับก็
อืม
โดยรวมนะครับไม่ ผมคิดว่าปัจจัยหลักๆเนี่ยมันก็คงเป็นอย่างที่คุณแนนบอกไปเมื่อกี้นะครับเรื่องแบบว่าความเสี่ยงของโลกเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเรื่อง trade war เองทั้งเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมา
อืม
มันแย่กว่าที่ตลาดคาดนะครับตรงนี้มันก็ตลาดเนี่ยมันก็เลย
อือหือ
price in ไปในแง่ของว่าสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมันดูน่าสนใจในการถือครองนะครับก็โดยรวมนะครับมันก็เป็นปัจจัยที่ สนับสนุนให้ตัวราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับรวมถึงภาพของตัว dollar index ด้วยนะครับ dollar index เนี่ยเมื่อวานอ่อนตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับใกล้ๆจะหลุด low เดิมแถวๆสัก 103.2 แล้วนะครับตรงนั้นเนี่ยถ้า
ค่ะ
dollar index มันหลุดมาอีกเนี่ยผมคิดว่ามันคงเป็นแรงสนับสนุนเพิ่มเติมสำหรับตัวราคาทองคำนะครับ
เฮ้ยราคาทองคำมันไปณจุดนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราต้องมองหาแนวต้านใหม่ แล้วมันขึ้นแบบอย่างที่บอกมันขึ้นไม่ได้ขึ้นมามันขึ้นแข็งแกร่งด้วยนะคะตอนเนี้ย
ใช่ คือณตอนนี้มันเหมือนมันเป็นจุดที่เขาอยู่ในระดับ all time high นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้านข้างบนเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะต้องไปใช้แบบเลขกลมๆนะครับผมก็เลยประเมินนะครับสำหรับตัวราคาทองคำนะครับตอนนี้ถ้าเกิดอิงที่
อืม
Gold Spot เนี่ยแนวต้านถัดไปนะครับน่าจะเป็น 3,020 แล้วก็แนวต้านหลักอีกที่หนึ่งหลังจากถ้าเกิดในกรณีที่ผ่าน 3,020 ขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะเป็น 3,050 นะครับเป็นแนวต้านหลักตอนนี้ไปก่อนสำหรับตัวราคาทองคำครับ
ค่ะขอดูเงินบาทดอลลาร์หน่อยเพราะว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับทองไทยด้วยเหมือนกัน
ครับก็สำหรับตัวเงินบาทดอลลาร์นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้มองเหมือนทองคำสักเท่าไหร่นะครับในมุมของผมเพราะว่า
อืม
สังเกตนะครับตัว USD THB เนี่ย อันนี้เป็นราคา spot นะครับก็คือติดที่แนวรับนะครับ
อืม
33.5 กับ 33.4 เนี่ยมาเรียกว่า 4-5 รอบนะครับ
อืม
ก็คือต้องบอกว่า เบื้องต้นน่ะมีโอกาสนะที่จะหลุดลงไปได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว dollar index เนี่ยมันเหมือนมันจ่อที่จะเบรกลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าระหว่างวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยังแบบ
อืม
sideway ไปก่อนเดี๋ยวไปรอดูคืนนี้ว่าปัจจัยที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว move ได้ ในช่วงนี้นะครับมีอยู่ 2อันก็คือคืนนี้เนี่ยเขามี
ค่ะ
เรื่องที่ประเด็นว่าเดี๋ยวคุณทรัมป์เนี่ยเขาจะโทรไปคุยกับคุณปูตินนะครับประธานาธิบดีรัสเซียเรื่องประเด็นว่ารัสเซียยูเครนเนี่ยจะ
อืม
ยุติสงครามได้หรือเปล่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ผมคิดว่าถ้าทรายมันออกมาในทางบวกก็คือ
อืม อืม
ภาพของ geopolitical risk มันคลายมากขึ้นอันนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ ในแง่ของตัว dollar index เนี่ยอ่อนลงต่อได้ที่บอกว่า
ค่ะ
ในแง่ของตัว dollar index อ่อนลงต่อได้เพราะว่า dollar index เนี่ยมันถือว่าดอลลาร์ครับมันถือว่าเป็นแบบสินทรัพย์ อันหนึ่งที่เวลานักลงทุนเห็นความเสี่ยงก็มักจะเข้าไปถือดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับกับอีกประเด็นหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องFOMC
อืม
นะครับในคืนวันพุธอันนี้เบื้องต้นเราคาดว่า
อืม
FOMC เนี่ยน่าจะเป็นภาพของการคงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าก็วันนี้ครั้งนี้คือบังเอิญว่าเป็นครั้ง
ค่ะ
สิ้นไตรมาสพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการรายงาน dot plot ออกมาด้วยนะครับนักลงทุนเนี่ยเขาก็จะไปเน้นติดตามตัว
อืม
dot plot ตรงนั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นผมเลยประเมินว่าดอลลาร์ที่ลงมาใกล้ๆกับ
ค่ะ
ฐานแนวรับเนี่ยอาจจะยัง sideway รอไอ้ดูพวกปัจจัยพวกนี้ไปก่อนนะครับตัวค่าเงินบาทวันนี้มันก็เลยคิดว่าน่าจะ
อืม
เล่นอยู่เหนือแนวรับตรงนี้ได้ไปก่อนครับผม
โอเคก็มีเราติดตามกันหลักๆเนาะเดี๋ยวคืนวันพุธคนไทยเราจะรู้ประมาณเช้าวันพฤหัสบดีว่าลดดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่หลายๆโบรกเลยแทบจะ100%มองว่าเรายังคงเป็นการคงอยู่แหละแต่ว่า
ใช่
dot plot ที่สำคัญคือดูทิศทางในอนาคตดู GDP ด้วยเพราะอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการมาก็คือตอนนี้ที่ห่วงที่สุดสำหรับสหรัฐคือภาพของ
ใช่ครับ
recession เศรษฐกิจถดถอยของเขาเนี่ย จะเกิดขึ้นหรือไม่ซึ่งแน่นอนส่งผลต่อตัวดอลลาร์โดยตรง
ใช่ครับผม
แล้วก็ส่งผลต่อสินทรัพย์อื่นๆด้วยโอเคสมมุติว่าณตอนนี้นะคะที่คนที่สนใจตัวเงินบาทอยู่คอยอีกทีค่ะแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คือตอนนี้นะครับแนวรับเลยสำคัญเลยก็คืออยู่ในกรอบ
อืม
33.5 กับ 34 บาทนะครับถ้ายังไม่หลุดลงมาผมคิดว่า
อือหือ
อาจจะยังไม่ต้องทำอะไรนะครับจริงๆก็คืออยากจะให้เล่นลองแบบเก็งกำไรเนี่ยก็กลัวว่าจะเด้งขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่แล้วก็ลงมานะครับผมก็เลยมองว่าตรงนี้มันเป็นโซนที่
ค่ะ
wait and see มากกว่านะครับแล้วก็
อืม
กลยุทธ์ที่ชอบนะครับก็คือถ้าหลุด 33.4 บาทลงมาตรงนี้เป็น follow short ได้สำหรับตัว USD THB ครับผม
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับคุณแนนครับครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ